ครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ ผมขอ ให้อาจารย์ได้เล่าถึง ที่มาที่ไปของโครงการชื่อโครงการที่จัดในครั้งนี้ด้วยครับขอบคุณครับ
ค่ะโครงการที่มาในวันนี้นะคะชื่อโครงการจะเป็นกิจกรรมการสานพลังเพื่อร่วมกันพัฒนาแผนระบบอาหารปลอดภัยของเทศบาลตำบลศรีบัวบานซึ่งจริงๆโครงการนี้ค่ะมันเป็นโครงการของเครือข่ายนักสานพลังนะคะซึ่งเป็นโครงการที่ทางคณะกรรมการสุขภาพแห่งชาติหรือสช.เนี่ยตั้งขึ้นมาเพื่อพยายามที่จะดึงภาคีเครือข่ายของคนรุ่นใหม่ที่ทำงานเพื่อสังคม แล้วก็มีเป้าหมายในการที่จะพัฒนานโยบายสาธารณะในพื้นที่ในชุมชนต่างๆนะคะซึ่ง เครือข่ายนักสานพลังตอนนี้เป็นเครือข่ายคนส.นะคะชื่อย่อเป็นรุ่นแรกเราก็มีโปรเจกต์ตัวอย่างที่เราจะทำกัน ในส่วนของศรีบัวบานเนี่ยเราก็มองว่าเป็นพื้นที่ที่ค่อนข้างจะมีความเข้มแข็งในหลายๆด้านแล้วก็จากการที่เคยได้ทำงานกับทางทีมเทศบาลแล้วก็ชุมชนเองเนี่ยประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจแล้วก็เป็นสิ่งที่ทางเทศบาลและชุมชนกำลังจะขับเคลื่อนก็คือจะเป็นเรื่องของความมั่นคงทางอาหารแล้วก็ระบบอาหารปลอดภัย ทางทีมคนส.ก็เลยอยากจะใช้ประเด็นเนี้ยมาชวนพื้นที่นะคะ สร้างนโยบายสาธารณะโดยการ ตั้งวาระร่วมแล้วก็ทำนโยบายที่มันเกี่ยวข้องกับเรื่องของอาหารของชุมชนเพราะว่าในชุมชนศรีบัวบานเองเขาก็มีต้นทุนเรื่องของอาหารไม่ว่าจะเป็นแหล่งอาหารจากธรรมชาติจากป่าชุมชนหรือการผลิตนะคะผักพื้นบ้านต่างๆนะคะซึ่งมีความอุดมสมบูรณ์แต่ว่าเราจะทำยังไงให้มันมีความมั่นคงทางอาหารแล้วก็มีความปลอดภัยทางอาหารนะคะอันนี้ก็เลยเป็นที่มาที่เรามาจัดกิจกรรมในวันนี้นะคะค่ะ
หลังจากที่มีการ ตั้งกิจกรรมวันนี้ผ่านไปนะครับจะมีการติดตามในด้านใดบ้างครับเช่น
ค่ะ
ความก้าวหน้าในด้านใดบ้างครับอย่างเช่นเรื่องการพัฒนาด้านอาหารหรือความสมบูรณ์ด้านอาหารตามที่เราได้คาดหวังไว้นะครับ
ค่ะ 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 จริงๆอย่างกิจกรรมในวันนี้เราก็คือชวนภาคีหรือว่าภาคส่วนต่างๆที่เกี่ยวข้องในเรื่องของอาหารของพื้นที่ศรีบัวบานเองรวมถึงตัวจังหวัดลำพูนเนาะอาจจะต้องเล่าเกริ่นก่อนว่าทางจังหวัดลำพูนเองเนี่ยเขาก็มีธรรมนูญสุขภาพซึ่งมันมาจากมติสมัชชาจังหวัดลำพูนนะคะในเรื่องของความมั่นคงทางอาหารซึ่งเขาก็คือมีประเด็นต่างๆเนาะที่เป็นข้อตกลงเนาะเรียกว่าข้อตกลงที่จะพัฒนาเรื่องของระบบอาหาร ในส่วนของท้องถิ่นเองเนี่ยค่ะเขาก็ได้มีการทำบันทึกข้อตกลงหรือ MOU ร่วมกับทางสมัชชาจังหวัดลำพูนแล้วเทศบาลตำบลศรีบัวบานเองก็เป็นหนึ่งในอปทหรือท้องถิ่นที่ลงนามในครั้งนี้นะคะซึ่งทางสมัชชาเองเนี่ยเป้าหมายของเขาเนี่ยก็พยายามที่จะให้ท้องถิ่นเนี่ยรับเอาตัวธรรมนูญเนี่ยไปขับเคลื่อนในท้องถิ่นส่วนทางทีมคลสที่มาช่วยในวันนี้ก็คือมาชวนเขาคุยเพื่อที่จะให้ภาพของท้องถิ่นที่จะนำเอาข้อตกลงหรือว่ามติของธรรมนูญสุขภาพของจังหวัดเนี่ยไปขับเคลื่อนต่อในตำบลศรีบัวบานค่ะ
ครับ ก็ยินดีด้วยนะครับที่อาจารย์ได้มาเลือกที่ศรีบัวบานแล้วก็ได้ใช้ศูนย์การศึกษามหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับให้เป็นประโยชน์ในครั้งนี้นะครับ
ค่ะ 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 ค่ะ
และเรื่องอื่นๆอาจารย์คิดว่าน่าจะพัฒนาไปด้านใดบ้างครับในพื้นที่ศรีบัวบานในที่นี้ครับ
อืม ค่ะจริงๆที่อันนึงเลยศรีบัวบานเนี่ยเป็นพื้นที่ของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ด้วยนะคะแล้วก็เลยมองว่ามหาวิทยาลัยเชียงใหม่หรือมช.ก็ควรจะมีส่วนร่วมในการพัฒนาพื้นที่ตรงนี้นะคะเนื่องจากเราได้ใช้พื้นที่แล้วก็เรามีต้นทุนในเรื่องของทางวิชาการที่จะสามารถสนับสนุนท้องถิ่นได้นะคะก็เลยมองว่านอกจากประเด็นเรื่องอาหารแล้วเรื่องทางวิชาการอื่นๆนะคะมช.เราก็มีหลายคณะหลายสาขาก็สามารถที่จะ support หรือว่าสนับสนุน เรื่อง ต่างๆที่ทางท้องถิ่นศรีบัวบานเนี่ยเขาต้องการอันนี้ก็มองว่าน่าจะเป็นความร่วมมือระหว่างท้องถิ่นกับตัวมช.ต่อไปในอนาคตค่ะ
ครับขอบคุณทางอาจารย์มากนะครับหวังว่าทางคณะสาธารณสุขศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่จะได้
ค่ะ ค่ะ
มาลงพื้นที่และพัฒนาพื้นที่แห่งนี้นะครับแล้วก็ทางศูนย์การศึกษามหาวิทยาลัยเชียงใหม่ยินดีต้อนรับเสมอนะครับขอบคุณครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ